เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้ว พญาเต่าก็กระโดดลงจากภูเขาใหญ่นั้นทันที เสียงเต่าที่ร่วงหล่นลงมากระแทกพื้นด้านล่าง บังเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เนื้อและเลือดไหลออกมาจากกระดองแบ่งเป็นเนื้อก้อนใหญ่น้อยเท่าๆกันตามที่พญาเต่าได้อธิษฐานแต่กระดองหลังไม่ได้แตกหรือเสียหาย พญาเต่านั้นสิ้นชีพทันที จากนั้นก็ไปบังเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิตในบัดดล พวกพ่อค้า500คน เมื่อได้ยินเสียงดังก็พากันวิ่งมาดู พวกเขาก็เห็นร่างของเต่ายักษ์ที่ลงอยู่ตรงตีนเขา และเห็นก้อนเนื้อขนาดเท่าๆกันกองอยู่ใกล้ๆกับกระดองอกที่แตกออก พวกเขาต่างเสียใจกันมากเพราะคิดว่าพญาเต่าคงจะปีนเขาขึ้นไป และทิ้งตัวลงมาให้ตัวเองตายเพื่อจะได้ให้เนื้อและเลือดเป็นอาหารแก่พวกเขา เราจะไม่ทำให้การเสียสละและการทำทานของท่านเสียเปล่า แม้พวกเราไม่ปรารถนาจะกินเลือดเนื้อของท่านเลยก็ตาม หากท่านปรารถนาบุญใดจากการทำมังสาทานในครั้งนี้ พวกข้าทั้ง500คนก็ขออนุโมทนากับทานของท่านในครั้งนี้ด้วย หัวหน้าพ่อค้าเอ่ยเช่นนั้น จากนั้นเขาก็ทำการแจกจ่ายเนื้อให้พวกพ่อค้าที่เหลือเท่าๆกัน เมื่อพวกเขาได้กินอาหารจนอิ่มหนำและมีกำลังวังชาดีแล้ว ก็เห็นว่ากระดองหลังของเต่านั้นยังดีอยู่และมีสภาพเหมือนเรือลำใหญ่